สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง คนขุนหาญบ้านเฮาครับ วันนี้ก็ มา ชมรถตัวเองครับ เมื่อวานก็เปลี่ยนซุ้มล้อครับ แต่อันเก่ามันแต่ก่อนเป็น ห้ารูน็อตครับ แล้วเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่เป็นหกรูน็อตครับ มาชมแต่ครับ แต่ติดตั้งรับติดตั้งด้วยครับแต่ มามาชม มาดูกรองอากาศครับ เปลี่ยนกรองอากาศด้วย ใส่กรองสองชั้นครับ
อ้าวแบตเบิด
ยังไม่หมด
เราลำโพงเบิดเครื่องชาร์จเจ้ามาอยู่เจ้า
เครื่องชาร์จยัง
ไม่ได้เขาอยู่ห่าง เอาโทรศัพท์
บ่มีแหละ
แต่แถวนี้เพื่อน
นี่ครับใส่กรองใหม่ ใส่กรองแก้วเอาครับนี่ครับ เอาเลสใส่ข้างหลัง นี่ครับ นี่ครับใส่กรอง ใส่กรองใส่กรองนอกครับนี่ใส่ในซื้อใส่ใหม่ครับ ใส่ในใส่ใน นี่ครับใส่ใน ขอบคุณผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วยนะครับผม ทีนี้ก็ ไทเทครับใส่ท่อครับ
ใช้ไม่ได้ครับ
สั่งสั่งมาผิดครับ
ใหญ่เกิน
ใหญ่เกินนี่ครับตัวเก่ามัน ตัวเก่า นี่ตัวใหม่
ใส่เสื้อ
อืม
เออใส่เสื้อเนี่ยลุย
ติดเหลืองไหมเนี่ย ติดเหลืองติดเหลืองไหมเนี่ยไม่ใส่เสื้อเนี่ย
ที่ดอก
มาติดบ่ นี่ครับ
อันนี้น็อตนี่ยังนี่ก่อน
ฮะ เอาเลย ได้เลย ไง ได้อยู่ตัว แมนบ่
ได้
ได้บ่
ได้ได้เชื่อมเลยเลย
เออเสื่อมซะเลย อืมนี่ครับ
เกี่ยวลูกพี่เดี๋ยวดี
ของ ของฟรีดีเสมอครับขอบคุณด้วยครับ ของฟรีดีเสมอครับ มาตกแต่งเอานิดหน่อย <laughs> เก็บเล็กผสมน้อยไปครับเดี๋ยวก็สวยเองครับ
ไม่ต้องห่วงครับช่างนี้แม่งไม่ได้แต่งไม่เป็นไม่ไม่ใช่ช่างนี้ครับถ้าไม่ได้แต่ง
อืม อืม
แต่งทุกอย่าง
โปร โปรโปรโมทอันนี้ด้วยนะครับ YouTube ช่องไอ้อุ้งซิ่งครับอุ้งซิ่ง
อุ้งซิ่ง
ครับ ติดต่อได้นะครับเพาะเพาะเพาะข้าว
ดำนาครับหยอดแห้งก็มีครับ
ดำนา หยอดแห้งก็มีครับกำลังจัดมาครับหยอดแห้ง หยอดนาตมก็ได้ครับ มาดูรถไถอุ้งซิ่งครับนี่ครับ มาดูคันแรกก่อนครับคันแรกนี่คันแรกครับ คันแรก ตุ๊กตาก็ ผมจัดให้ครับ นี่ครับมีเบรกหลังด้วยครับ มีคันแรกครับมาชมคันที่สองครับ อันนี้รถรถเวฟผมเองครับ นี่ครับคันที่สอง ค่อยเป็นค่อยไปครับ
โอ้นี่ระเบิดละจอน
ฮะ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาชมตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ